สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว DX Gamer Driver ครับ DX Gamer Driver นะครับก็เป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Masked Rider Ex-Aid นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Masked Rider คนอื่นๆในเรื่องเขาด้วยนะครับโดยที่ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดเล็กนะครับผมก็จะมีมาแค่ตัวเข็มขัดแล้วก็กาแชทของ Mighty Action X นั่นเองนะครับผมแต่ในผมมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวบอกว่าคืออะไรนะครับหน้ากล่องนะครับผมก็จะมี Masked Rider Ex-Aid นะครับ Level 2 แล้วก็ Level 1 อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวอย่างของ Gamer Driver แล้วก็ Mighty Action X กาแชทนั่นเองนะครับชื่ออยู่ตรงนี้เลยนะ DX Gamer Driver จากบันไดนั่นเองนะครับ ด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็น Ex-Aid Level 1 นะครับผมแล้วก็ตัว Gamer Driver กับกาแชทนั่นเอง อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Level 2 นะครับ ด้านหลังกล่อง เดี๋ยวปรับขึ้นแป๊บนึงปื๊ดไม่ใช่อะไรให้ดูที่ปีกนะครับผมที่ปีกก็จะมี สอนลูกเล่นนะครับว่าเจ้ากาแชทเนี่ยมันกดปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะ แล้วก็เจ้ากาแชทเนี่ยเอาไปเล่นกับอะไรได้บ้างนะครับก็จะเป็นตัวอาวุธของ Ex-Aid นะครับเอาไปใส่กับตัว Kimewaza Holder นะครับผมแล้วก็เอาไปเล่นกับ QR ตรงนี้ก็เอาไปเล่นกับอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับ <laughs> แล้วก็ข้างบนนี่นะครับผมก็จะมีเหมือนการ Cash Off นั่นเองของคาบุโตะก็คือพอสับปุ๊บก็เปลี่ยนร่างฟอร์มนะครับผมจากเวล1มาเป็นเวล2นะ ด้านหลังก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นคร่าวๆนะครับแต่ว่ามันมีตรงนี้แปะอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าแปะไว้ทำไมใหญ่เบ้อเลย อันนี้เป็นล็อตตัวแทนของประเทศไทยนะครับผมก็ ขั้นที่1เนี่ยก็คือการแปลงร่างเป็นเลเวล1นะครับใส่กาแชทออกไปก็คือแปลงร่างเลยแล้วพอเปิดหน้ากากออกก็เป็นเลเวล2นะครับ ขั้นที่3นี่ก็คือเป็นเลเวล3นั่นเองนะก็คืออันเนี้ยแต่ว่าผมอะ ยังไม่มีเลเวล3ให้ดูนะครับอันนี้เขายกตัวอย่างเป็นตัว กาแชทอะไรสักอย่างสปอร์ตปะนะครับผมอันเนี้ยก็เดี๋ยวมีโอกาสและเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับส่วนขั้นที่4ก็คือแปลงร่างเป็นไรเดอร์คนอื่นนั่นเองนะครับผมในกล่องนี้ ใช้ถ่านเป็น LR44 3ก้อนนะครับเอาไว้ใส่กาแชทนั่นเองโอเครอบๆกล่องมีประมาณนี้นะข้างล่างไม่มีอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอไปเอาออกมาสักครู่นะครับ และนี่ก็คือ Gamer Driver and Mighty Action X Gachat นะครับผมก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Master Ex-Aid อย่างที่บอกนะครับ ก็สงสัยแล้วสิว่าทำไมผมเอาออกมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบอกว่าทำไมนะ เดี๋ยวมาดูที่กาแชทกันก่อนนะครับ กาแชทนี่ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ตลับเกมอ่ะในเรื่องมันจะเป็นธีมเกมใช่ไหมครับผมก็คือเป็นคุณหมอที่ติดเกมนะครับ นี่นะครับตรงสติกเกอร์ของ Mighty Action X นะครับก็เป็นเกมแอคชั่นที่เหมือนตะลุยด่านเก็บของอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นธีมสีชมพูนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรแผ่นเพจเหรอแผ่นเพจก็จะมีเคลือบติดอยู่ตรงนี้เคลือบสีขาวติดบังอะไรไว้บังอะไรไว้บังอะไรไว้พามโอ้โหมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับก็จะเป็น ต้องมองด้านนี้เนาะนี่มองด้านนี้จะเห็นพอจะเดาออกว่าเป็นคุณ Ex-Aid นะครับอยู่ด้านนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฐาน LRCC 3 ก้อนนะครับเวลาเล่นก็ดึงที่ขั้นฐานออกนะครับเลิกเล่นก็ถอดฐานออกหรือเสียบที่ขั้นฐานไว้ก็ได้นะแต่ว่าทางที่ดีก็คือถอดดีกว่านะครับผม โอเคมาลองแกะดูฟังเสียง ดึงที่ขั้นฐานออกไม่มีเสียงอะไรนะครับผมต้องกดเท่านั้น Mighty Action X นะครับ อันนี้จะพูดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสียงเดิม มันจะมี3เสียงนะผมก็เลยกดให้ดูนะครับก็คือ มี2เสียงแล้วก็เสียงเมื่อกี้เหมือนเป็นเสียงสุ่มอ่ะต้องค่อยๆกดนะครับผมโอเคมาดูกาแชทแบบปิดไฟกันบ้างนะครับผมดูแบบเปิดไฟแล้วเนาะจะได้เห็นว่ามันสวยขนาดไหนนะครับเอามาคั่นตรงนี้นะขออนุญาตปิดไฟสักครู่นะครับพอไหมแสงแค่นี้ ปิดเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับมืดแล้ว อันนี้จะเป็นด้านหน้ามาดูท่านี้ เป็นไงล่ะ ดูที โอเค การแชทมีประมาณนี้นะข้างๆมีปุ่มให้กดด้วย ซึ่งอันนี้มันจะเป็นกลไกที่เอาไว้เล่นกับตัวเข็มขัดเขาหน่อยนะครับผมเรามีหน้าที่เล่นกดแค่ตรงนี้ก็พอนะครับผมมาดูที่ Gamer Driver บ้าง Gamer Driver เนี่ยมันไม่เหมือนเครื่องเล่นเกมทุกคนมันเหมือนอะไรสักอย่างเทอะทะมากนะครับแล้วก็มีช่อง ใส่ตลับเกมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเหมือนอารมณ์ที่จับเขานั่นเองนะครับผมตัวนี้ไม่มีระบบใส่ถ่านไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างเล่นผ่านกาแชทเท่านั้นนะครับผม ดึงคันโยกออกก็จะมีชื่อเขียนว่า Gamer Driver นะครับ ในกระจกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการหักเหและการเรียกการหักเหคือ เวลาที่เราเสียบการ์ดแชทลงไปอะครับ มันก็จะสะท้อนกระจกนะครับผมเดี๋ยวผมแย่เข้าไปเห็นไหมผมแย่ตรงนี้ นี่ผมอยู่ข้างในได้นะครับ ก็คือมันใช้วิธีการหักเหเอานะครับ เป็นกระจกซ้อนกันนั่นเอง กลไกมีแค่นี้เลยสำหรับตัว Gamer Driver นะครับผม โอเค และสิ่งที่ทำให้ผมหยิบออกมาแค่นี้เนี่ยก็คือ เพราะว่าผมซื้อเจ้านี่มือสองมานะครับ แล้วคนขายคนเก่าเนี่ย เขาให้ไอ้นี่มาด้วย นี่นะครับ Kimewaza Slot Holder นะครับผมก็เป็นไอเทมเสริมแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อมาแค่ชุดเล็กเนี่ย เราจะไม่สามารถเล่นท่าไม้ตายของกาแชทได้นั่นเองนะครับ คนขายคนเก่าเขาก็เลยให้ไอ้เจ้านี่มาด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีเซ็ตขายแยกนะครับผมก็คือ Kimewaza Slot Holder เนี่ยมันจะมีตัวกาแชทอีกหนึ่งอัน ก็คือตัวบักโซไบนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีบักโซไบให้ผมอ่ะ ก็เลยเหมือนต้องไปตามหาบักโซไบอีกนะครับผมก็ขอแปะโป้งไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมีตังซื้อบักโซไบแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวย้อนหลังให้นะครับผมอ่ะอันนี้ผ่านไปกับอุปกรณ์เล่นท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็เขาให้นี้มาด้วย เป็นสาย High Spec Belt นะครับผม นี่เอาไว้เล่นเหมือน CSM ไงแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ผมพลิกๆดูเนี่ยไม่เห็นโลโก้ของบันไดนะครับผม น่าจะเป็นของเทียบนั่นเองนะ ก็เอามาเล่นได้ไม่เป็นไรหรอก โอเค เอาออกมาให้ดูมาแล้วเซอร์ไพรส์มีแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเซตชุดนี้กับตัวแท่นก่อนละกันนะครับ ไปเซตกับฐานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม Gamer Driver โดยใช้สาย High Spec Belt เนี่ยคือดูดีเหมือนนักแสดงเลยนะครับชอบอ่ะนะติดใจติดใจเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับผม อันนี้ก็ใส่ตัว Kimewaza สล็อตไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังล่ะพามนี่มีล็อกหลังดูดีเลยใช่ไหมล่ะนะอ่ะปั๊บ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 ผลกลับมานี่ไงนะดูดีปะล่ะสุดยอดมาลองเล่นกันเลยนะครับ กับกาแชท Mighty Action X นะครับ กดปุ่มสล็อตนะครับกับตัว Gamer Driver เนี่ยจะมีอยู่2สล็อตนะครับผมสล็อตซ้ายมือคือสล็อตที่1นะแล้วก็สล็อตขวามือคือสล็อตที่2นะครับเราใส่ไปที่สล็อตที่1เลยแบบนี้ข้างไหมนะพี่ข้างละแป๊บนึงอย่างนี้เอาด้านที่มีตัวหนังสือออกมาด้านหน้านะครับผมกดลงไปอ่ะฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวขึ้นซับไตเติลไว้ให้เนาะ เคอะไร what a game what a game นั่นแหละ เนี่ย ตอนนี้คือเราทำการแปลงร่างเป็น Masked Rider Ex-Aid Level 1 เรียบร้อยแล้วนะครับผม Level 1 เนี่ยในเรื่องเขาก็คือจะเอาไว้ทำการดึงบัคสเตอร์ออกจากร่างของผู้ติดเชื้อนั่นเองนะครับผมก็คือเอาสัตว์ประหลาดออกจากตัวมนุษย์อะเอาง่ายๆนะครับผมอ่ะพอเอาออกมาแล้วก็ทำการ level up ไปเป็นเลเวล2เพื่อทำการจัดการกับศัตรูนะครับ จัดการกับบัคสเตอร์โดยการเปิดหน้ากากออกพาม เป็นไงล่ะ เท่เวลาตรงนี้นะครับ ชอบมากในกระจกเนี่ย คือเหมือนฉายภาพจากตรงการแชทไปที่ตัวเครื่องมันนั่นเองนะครับผม หมดแล้ว หมดแล้วหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีแค่ชุดเนี้ยทุกคน หมดแล้ว ชุดเล็กมีแค่นี้จริงๆนะครับ รู้สึกว่าคือบันไดไม่น่าทำแบบนี้ ไม่น่าทำชุดเล็กมาไม่เชื่อลองปิดเปิดให้ดู คือมันจะมีฉากในเรื่องเลยนะที่ทำการ level up ไปแล้ว แล้วปิดกลับมาเนี่ย ก็ย้อนกลับไปเป็นเลเวล1ด้วยนะลองใครเป็นแฟน Ex-Aid ลองใครยังไม่เคยดูดีกว่า ใครยังไม่เคยดูลองไปหาดูนะครับ ใครที่เป็นแฟน Ex-Aid น่าจะพอจำฉากนั้นได้นะครับผม โอเค เปิดที่ อ่ะ ต่อไปเราสู้แล้วบัคสเตอร์จะตายแล้ว ใช้ท่าไม้ตาย ถอดการ์ดแชทออกไป แล้วก็เอาไปใส่ที่ Kimewaza holder ตรงนี้ครับผมอ้อก่อนไปใส่ท่าไม้ตายเดี๋ยว ให้ดูตรงนี้ก่อน ก้มลงมาหน่อยนี่ ปั๊บ อ่ะ ตรงสีส้มนี้นะครับผม มันสามารถถอดได้ด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยแป๊บนึงถอดให้ดู มันเป็นเขี้ยวทุกคน เดี๋ยวมันยาว นี่ถอดได้เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาสไลด์ใส่เข้าไปตรงนี้นะ คือถ้าซื้อแบบเซตแยกมาเนี่ย มันจะแยกกันมานะครับ ประกอบก็คือใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ ฟ้าบ ใส่เข้าไป ตรงนี้เป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับผม ก็ถ้าเรามีตัวการ์ดแชทหลายอันเนี่ยก็เสียบไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนที่ห้อยการ์ดแชทนั่นแหละ แล้วจะหยิบเล่นก็หยิบไปใช้นั่นเองนะครับ โอเคมาท่าไม้ตาย ใส่เข้าไปใน slot holder ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไป จะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วยนะ นี่ตรงนี้ดูดี อ้าว ไม่เห็น กด เห็นปะแสงมันสว่างนะครับ นี่มันจะมีไฟขึ้น คือเราจะ มันจะไม่ใช้ท่าไม้ตายจนกว่าเราจะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะชาร์จไปเรื่อยๆเลย ฉะนั้นแล้วเราต้องกดนะถึงใช้ท่าไม้ตายนะครับ Mighty Critical Strike นะครับ กดอีกครั้งเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะครับ ก็ Kimewaza แล้วก็ชาร์จพลังนั่นเองนะครับผม กดอีกครั้ง จริงๆมันมี เสียง Secret อยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมลองกดให้ฟังแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่นะ ยังไม่มา เนี่ยนะครับเป็นเสียง Secret เนาะโอเคลูกเล่นมันมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับ Gamer Driver แล้วก็ตัว Kimewaza Holder นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นแบบ Non Stop ให้ดูอีกครั้งนึงครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว DX Gamer Driver นะครับผมและผมบวก Kimewaza Slot Holder ให้ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นเซตนะครับผมเพราะเป็นเซตเนี่ยมันจะมีตัวบาคุโซไบนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับเดี๋ยวขอแปะโป้งไว้อย่างที่บอกเนาะ Gamer Driver นะครับถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยผม เรียกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับเพราะว่าตัวมันเองไม่สามารถเล่นท่าไม้ตายได้นะครับถ้าเรามีการแชทอันเดียวที่ให้มากับตัวเข็มขัดแล้วเนี่ยโอ้แทบไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะครับผมคือปิดเปิดปิดเปิดแค่นั้นจบนะครับก็ยังไงก็ต้องไปหาตัว Kimewaza Slot Holder มาเล่นนะครับผม โอเควันนี้ประมาณนี้เนาะผิดพลาดประการใดผมขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วผมรบกวนเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์ผมคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับ และท่านใดนะครับที่ชื่นชอบของเล่นเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้ได้นะครับผมมีของเล่นมารีวิวให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม และถ้าใครโดนป้ายยานะครับ อยากได้เจ้า Gamer Driver เนี่ย เดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับ หรือเลื่อนลงไปดูที่ช่อง description ก็ได้นะครับ ถ้าท่านซื้อผ่านลิงก์ผมนะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมนะครับ มาเป็นทุนในการนำช่องนี้ต่อนะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ